คุ้มค่าที่เอาชีวิตตัวเองมาอยู่ในเส้นทางสายนี้ ผมว่าผมถูกจ้างมาเพื่อทำให้คนเนี่ยเขาประสบความสำเร็จมากกว่าผม นักศึกษาที่เข้ามาเรียนวิศวะเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยากจะเป็นมืออาชีพ ทำยังไงถึงจะเป็นมืออาชีพ ถ้าเราไม่ให้เวลาไม่ให้ เขาเรียกว่าไม่เต็มร้อยกับมัน เราก็ไม่ควรมา เมื่อไรที่เราตัดสินใจแล้ว ต้องเต็มร้อย ถ้าเสียดายก็อย่ามา ไม่เสีย มีแต่ได้ผมพูดจริงๆถ้ามองนะถ้ามองว่าเราต้องเสีย ถ้างั้น อย่าเข้ามา
ทำในสิ่งที่ตัวเองรักเด็กอยากจะรักคือรักเด็กมากแล้วทำไมไม่ดูลูกตัวเองมามีเวลาให้ลูกบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือก็มันก็เกิดการเปรียบเทียบคือถ้าเดือนสองเดือนไม่เป็นไรแต่นี่มันเป็นปีๆ
คือมันสนุกนะเหมือนกับเรากลับไปเป็นวัยรุ่น ใหม่เลย เครื่อง วิ่งไปที่ 16,000 รอบ เป็นเวลานานเครื่องทะลุ พัง ก่อนวันแข่ง7 วัน อาจารย์เครื่องพังฮะ แล้วไง เครื่องพังแล้วไง ผมถามเครื่องพังแล้วไง ผมเรียกทีมมา ตอนนี้พวกเราเนี่ยอยู่ที่ก้นเหว คุณเงยหน้ามองขึ้นมา คุณเห็นไหม แสงไฟมา อีก3 วันเนี่ยคุณปีนขึ้นมาทันไหม
บอกว่าในสนามเนี่ยวิ่งวิ่งอยู่ก็หลุดทีละชิ้นเลยค่ะมีบางคันไม่ใช่ของเรานะคะคันอื่นเนี่ยก็จะหลุดทีละชิ้นละชิ้นแบบว่าวิ่ง <laughs> ฟังแล้วก็บอกโอ๊ยตายน่าหวาดเสียว